เดี๋ยวผมขอบัตรนะครับ ขอบัตร
ขอบัตร
บัตรนี่จะมีอยู่50นะครับหนึ่งคือเดือนละ500ในบัตรนี้
ค่าแก๊สหุงต้ม
ถ้าเขาบ่ใส่เขาก็เอาคืนนะครับ อันที่สองคือค่าไฟฟ้า ไฟฟ้านี่เราต้องใช้ไฟไม่เกิน315บาทต่อเดือน แต่ว่าเราต้องลงทะเบียนกับ
การไฟฟ้า
การไฟฟ้า อันนี้อำเภอเมืองเนาะ
จ้า
อันที่สามนี่คือค่าน้ำประปานะครับ ค่าน้ำประปานี่เขา ใส่สิทธิ์อยู่315บาทคือกัน แต่ว่ารัฐบาลเขาดีซอย100 บาทต่อเดือนแต่ว่าต้องลงทะเบียนนะครับ
100 บาท
อันที่สี่คือค่าครองชีพ ที่ว่าตอนเข้าสมัครนี่ มันจะได้ไม่เท่ากันคือผู้ละ200กับผู้ละ300
แม่น
แล้วแต่รายได้ที่เขากรอกลงไป
แต่ว่าของนู้นอะไร300เนี่ยค่ะ
ที่นี่อันที่สุดท้ายอันที่หารคือก๊าซหุงต้มนะครับก๊าซหุงต้มนี่แต่ก่อนเนี่ยคือ3 เดือน45 บาทนะครับ มันเป็นเรื่องเก่าแต่ว่าอยู่ในบัตรเท่านี่แหละ3 ปีแล้วแหละ3 ปีกว่าแหละผ่านมา แต่เราไม่เคยใช้สิทธิ์อันนี้
แม่น
ที่นี่คำถามว่าเหมือนที่ถามผมว่าจะหักเงินนี้ไหมหักเงินใน200 300
แม่นเขาย่านเนี่ยนี่นั่นน่ะจ้าเขาย่าน
ตัว
เขาย่านตัว เขาข่อยก็ยังว่ามาเพื่อนไอ้พวกเดี๋ยวก็สิมาตัวข่อยก็ยังว่าบ่เอ้ยน้องเขาบัดให้มาถามหน้าเฮ้ย
ตัวครับแล้วสิ้นเดือน
จ้า
เจ้าฟรีแบบ
เออเพื่อจะ
แต่ว่าเงินที่พวกผมได้เนี่ยคือมันอยู่ในสวัสดิการก๊าซหุงต้ม
ก็คือเอาไปเอา
มันเป็นยังไงเงินขายของขายของเงินขายมันขายมันหาอย่างนะครับ
โอ้ยแสดงว่าบัตรตัวนี้มันใส่ได้หาอัน
หาอัน
โอ้เขาก็บอกเข้าใจ
เฮาก็บ่เข้าใจ
เขาในนั้นก็จะเข้าใจ
มาที่เงินผู้สูงอายุนี่ หมายความว่าวันที่18ที่2มันบอกมันเข้าในส่วนนั้นคือของกะทิไป
เอาเขาบอกรุ่นอายุ
แต่ว่าความหมายแค่ว่า เพิ่นเอารหัสเข้าไปเบิดแล้วเนาะเอาเพลงเพราะว่ารหัสมันอยู่ในโทรศัพท์มันเบิดสิ้นเดือนมาเขาละย่านว่าเจ้าไปฮักเอาในนี่นั่นน่ะโอ้จ้ะเข้าใจเลย
ตอนแรกที่มาเขาบอกว่าไงครับพี่
เขาบอกว่าให้ไปเอาแก๊สคาหุงต้ม
ค่าแก๊สหุงต้ม
แม่น
ครับ นะครับพอไปถึงแล้วได้คุยอะไรกันไหมพี่
บ่ได้คุยหยังแค่ถามเพิ่นว่าบัตรรูดนี่เอาไปรูดเอาของเบิดแล้ว เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังครับ เอาแค่เอาไม้เลขบัตรซื่อ แต่ก็ถามว่าเจ้าสิเอาน้ำมันหรือเอามาม่าก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาน้ำมันจ้ะ
ตอนไปรับไปรู้สึกกลัวไหมครับว่าข้อมูลมันจะรั่วหรืออะไร
ที่แรกก็ถามกันอยู่ แต่ว่าเห็นคนไปยืนก็เลยเอาน้ำเขา
วันนั้นคนเยอะไหมครับ
หลายอยู่ ประมาณช่วงนั้นตอนไปเอาประมาณ10 คน
ครับ
คือจะมาถือต้มเนาะต้มก็ต้มเช้าเห็นนั้นไปแล้วว่ะว่ากันได้คืนนี้นะ ขนาดพวกนี้
เขามาเหยียบสั้นดังนักข่าวเว้ย
ราคาของมาเตือนกันเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้นี่ได้คืนนี่เนาะ
ครับ
รวมหน้าเหรอ จากนี้ไปก็ประมาณ10 โล
ไม่
ของใครของนี้ไม่ใช่ครับ ของใครใช่ใช่ครับตาม
ไม่เคยรู้จักพี่ ครับ
แต่เขาเพิ่งร้องเรียนมาที่เลือกซึ่งขึ้นมาถึงครั้งเมื่อวานเนี่ย ดำเนินคดีถ้าการดำเนินคดีเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของเรื่องจริงๆคือสสค
เพจหรืออะไรเพจของประชาสัมพันธ์มุกดาหารเราเนี่ย
อ๋อเราจะตอนนี้เราจะตัดประชาสัมพันธ์เพราะส่วนจังหวะตัวนี้ถ้าไม่ใช้ปัดไม่ใช้มันก็จะตัดไป ก็เลยเอาของเนี่ย รับแลกเจ้าของเรื่องสามารถแจ้งความได้เลยทันทีวันนี้แต่ว่า เราก็ต้องมีต้นเรื่องไปที่สสค แต่บางทีชาวบ้านเขาไม่มีใครไปแจ้งความเลย แต่เราจะประสานไปที่ขับอะไรนะว่ามีคนช่วยบอกว่านี่คือเรื่องไทยบ้านอะไร